ตัวเลขการสูญเสียของรัสเซียยิ่งสะท้อนความจริงอันขมขื่น มอสโกต้องสละประชากรชายก่อนสงครามไปแล้วกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อแลกดินแดนเพียง หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยูเครน การเดินหน้าทางทหารเช่นนี้ไม่อาจยืนระยะได้ยาวนานนัก เว้นเสียแต่ว่าการทูตจะเปิดช่องทางให้รัสเซียได้สิ่งที่สนามรบไม่เคยมอบให้ สอยร่วงนักบิน Su-34 เก้าอี้เผลอดีดตัวทำนักบินม้วย โดรนสอย Mi-8,Mi-26,Mi-28 พังพร้อมกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับ ถ้าสงครามรัสเซียยูเครนถ้าเรามองสงครามรัสเซียยูเครนในปัจจุบันนี่แหละครับถ้ามันมองหาจุดสิ้นสุดของสงครามดูเหมือนว่ามันจะถอยห่างออกไปทุกทีทุกทีท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่าทีล่าสุดของปูตินที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาระบุนะครับว่าเขาต้องการเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามแต่ท่านผู้ชมครับปูตินบอกว่าจะไม่เจรจากับรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมของเซเลนสกี้มองยุทธศาสตร์ของปูตินมันมองเห็นชัดเจนเลยท่านผู้ชมครับว่าเขาต้องการที่จะเจรจากับรัฐบาลที่เป็นหุ่นเชิดเหมือนกับเบลารุสท่านผู้ชมมองเบลารุสก็ปัจจุบันก็เป็นรัฐบาลที่ทางฝั่งของรัสเซียสามารถควบคุมทุกอย่างได้เขาก็ต้องการให้ยูเครนนี่แหละครับมีรัฐบาลที่ปูตินสามารถควบคุมได้นั่นก็คือการที่ต้องเปลี่ยนรัฐบาลของเซเลนสกี้ออกไปท่านผู้ชมครับการที่ปูตินต้องการรัฐบาลที่ไม่ใช่เซเลนสกี้นี่แหละครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์สงครามมองเห็นจุดสิ้นสุดที่มันยากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับและห่างไกลออกไปทุกทีเพราะว่าปัจจุบันรัฐบาลของเซเลนสกี้ยังควบคุมยังมีอำนาจอยู่ในยูเครนการที่จะกดดันปลดนะครับรัฐบาลของเซเลนสกี้ออกโดยง่ายๆเนี่ยนะครับมันคงยุโรปก็คงไม่ยอมเพราะว่ามันทำให้ยุทธศาสตร์ของยุโรปเปลี่ยนไปความต้องการในการเปลี่ยนรัฐบาลเซเลนสกี้เนี่ยครับไม่ได้เกิดขึ้นกับทางฝั่งของปูตินอย่างเดียวและดูเหมือนทรัมป์ก็ส่งสัญญาณออกมาในลักษณะเดียวกัน เหตุการณ์ที่ทรัมป์นี่แหละครับส่งสัญญาณแรงต่อเซเลนสกี้โดยเขากล่าวหาว่าเซเลนสกี้นี่แหละครับไม่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการเจรจาสันติภาพโดยเขาระบุนะครับว่าเซเลนสกี้ยังไม่ได้อ่านเนื้อหาที่ทางอเมริกาทำสรุปให้ไปมันกลายเป็นสัญญาณที่ปูตินและทรัมป์ตอนนี้คิดเหมือนกันท่านผู้ชมครับในการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล นะครับของเซเลนสกี้ซึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็กำลังใช้วิธีการเดียวนี่แหละครับกับเวเนซุเอลานั่นก็คือการที่จะเปลี่ยนรัฐบาลของมาดูโรอเมริกาต้องการควบคุม ประเทศเวเนซุเอลาผ่านนะครับรัฐบาลใหม่ที่ไม่ใช่มาดูโรซึ่งมันก็สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปูตินเหมือนกันที่ต้องการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ในยูเครนโดยไม่ใช่รัฐบาลของ เซเลนสกี้ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันสอดคล้องกันนี่แหละครับดูเหมือนว่า ความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่เอกสารความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ของอเมริกาที่กำลังเผยแพร่กันนี่แหละครับมันก็สอดคล้องกันนะครับที่มันเพิ่งออกมาโดยลดสถานะรัสเซียก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ อเมริกามองรัสเซียเป็นภัยคุกคามสถานการณ์ล่าสุดเอกสารความมั่นคงแห่งชาติที่มันเผยแพร่ออกมามันแสดงเห็นชัดเจนนะครับว่า อเมริกามองรัสเซียเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือทางเศรษฐกิจเราจึงเห็นลูกเขยของทรัมป์นี่แหละครับร่วมในวงเจรจา ผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์ในการทำสงครามที่ยากลำบาก รัฐบาลของปูตินทำสงครามในยูเครนนี่แหละครับมันยากขึ้นเรื่อยๆค่าใช้จ่ายนี่แหละครับมันกำลังสวนทางกับรายรับที่มีอยู่ในปัจจุบันทหารก็สูญเสียวันละพันการสูญเสียนะครับจากความผิดพลาดภายในอุบัติเหตุจากความอ่อนล้าของทางทหารรัสเซียเองมันก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจท่านผู้ชมครับความผิดพลาดล่าสุดมันเกิดขึ้นที่กองบินทิ้งระเบิดหนักของรัสเซียเมื่อระบบดีดตัวทำงานบนเครื่องบินที่มันจอดอยู่ในบังเกอร์หลบภัยนี่แหละครับตามรายงานบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียสังกัดกองบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศรัสเซียเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่แหละครับรายงานระบุนะครับว่าความผิดปกติดังกล่าวนี่แหละครับมันทำให้เก้าอี้นักบินดีดตัวออกในขณะที่เครื่องบินมันจอดนิ่งอยู่บนพื้นมันก็เลยส่งผลให้นักบินและกับนักบินผู้ช่วยนี่แหละครับทั้งสองนี่แหละครับต้องกระเด็นหลุดขึ้นไปบนหลังคาทะลุหลังคาออกไปสุดท้ายตกลงมาท่านผู้ชมมันได้รับบาดเจ็บสาหัสแพทย์ระบุนะครับว่าไม่สามารถที่จะรักษาได้นั่นหมายความว่านักบินและผู้ช่วยนักบินสองคนนี่แหละครับต้องกลายเป็นผู้ที่เสียสละในเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นตามท่านผู้ชมครับตามรายงานระบุนะครับว่าเครื่องบินที่เกี่ยวข้องนี่แหละครับมันน่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดซูสามสิบสี่ และหรือไม่ก็อาจจะเป็นเครื่องบินซูยี่สิบสี่ซึ่งตามรายงานของสำนักข่าวทางทหารของยูเครนการเปิดใช้งานระบบดีดตัวที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนี่แหละครับและมันออกแบบโดยสหภาพโซเวียตซึ่งดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับแม้ว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยากแต่ไม่ใช่มันจะไม่เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากความล้มเหลวในเรื่องของการบำรุงรักษาระบบล็อกความปลอดภัยที่ไม่เหมาะสมหรือว่าการทำงานของระบบที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจหลักๆแล้วท่านผู้ชมครับมันก็เกิดขึ้นจากคนนี่แหละครับเป็นด้านหลักซึ่งดูเหมือนว่าการคว่ำบาตรนี่แหละครับมันอาจจะทำให้อุปกรณ์บางอย่างมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงความเหนื่อยล้าของช่างเทคนิคนี่แหละครับที่ทำงานตลอดนี่แหละครับมันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดจากการซ่อมบำรุงมันก็เลยทำให้นักบิน Su-34 ทั้งสองคนนี่แหละครับอาจเลยต้องดับชีพไปก่อนเวลาอันควรท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นลักษณะที่เป็นความผิดพลาดของทางฝั่ง รัสเซียซึ่งอาจจะเกิดได้ทั้งอุบัติเหตุความเหนื่อยล้าหรือว่าเทคโนโลยีที่มันไม่ทันสมัยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานเฮลิคอปเตอร์ เค เอ ห้าสิบสอง ของรัสเซียนี่แหละครับมันก็ถูกกองกำลังของตนเองสอยร่วงระหว่างพยายามที่จะทำการโจมตีโดรนของยูเครนในพื้นที่ดินแดนของรัสเซียยึดครองนั่นก็คือแคว้นไครเมียหลังจากที่เครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งนี่แหละครับมันถูกกล่าวหาว่าเข้าใจผิดคิดว่า เฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับมันเป็นโดรนของศัตรูมันจึงเปิดฉากยิงสวนจนเฮลิคอปเตอร์ เค เอ ห้าสิบสอง นี่แหละครับร่วงกลางภารกิจต่อก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานตามมานะครับว่า Su สามสิบ เอ็ม เค รวมถึง Su สามสิบห้า นี่แหละครับต่างก็ถูกระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนี่แหละครับที่มีอยู่หนาแน่นในไครเมียสอยร่วงตามมาติดๆโดยระบบป้องกันภัยอากาศนี่แหละครับมันมองว่าเครื่องบินต่างๆเหล่านี้ที่ขึ้นปฏิบัติการต่อต้านโดรนนี่แหละครับมันเป็นโดรนของยูเครนมันก็เลยสอยร่วงซะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งทำรายงานเหตุการณ์ความผิดพลาดของ Su สามสิบสี่ นี่เลยครับ ที่มันทำให้ระเบิดนำวิถีนี่เลยครับมันร่วงก่อนถึงเป้าหมายในพื้นที่ของตัวเองนั่นก็คือแคว้นเบลโกรอด
Поворот вот получается на Белгороде, вот она прилетела.
ขณะที่กำลัง ปฏิบัติ การโจมตียูเครนหวังสร้างความเสียหายเนี่ยนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่เบลโกรอดเพราะว่ามันไปหล่นใส่สถานีย่อยไฟฟ้าพอดี ท่านผู้ชมครับขณะที่การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนนั้นก็สร้างผลงานไม่เว้นวันเหมือนกันโดยเฉพาะระบบป้องกันเรดาร์ต่างๆมันก็ถูกทำลายรวมถึงเครื่องบินนี่แหละครับที่จอดอยู่ในสนามบินในไครเมียมันก็กลายเป็นเหยื่อล่าสุดท่านผู้ชมครับมันมีรายงานนะครับว่ามันเป็นคิวของเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ เอ็ม ไอ ยี่สิบหก มันก็ถูกโดรนของยูเครนเนี่ยนะครับพุ่งชนขณะที่มันจอดอยู่ในสนามบินท่านผู้ชมครับมันมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนหรือว่า เอส บี ยู นี่นะครับได้เผยแพร่ภาพที่แสดงให้เห็นนะครับว่าการทำลายเฮลิคอปเตอร์ขนส่งหนัก เอ็ม ไอ ยี่สิบหก ของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญเนื่องจากว่ามอสโกนี่แหละครับไม่สามารถผลิตเครื่องยนต์ผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ต่อไปได้อันเนื่องมาจากว่าการขาดแคลนเครื่องยนต์ ซึ่งมันเป็นรายงานของสำนักข่าวด้านการป้องกันประเทศยูเครนเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอสั้นๆซึ่งมันรวมอยู่ในวิดีโอการรับสมัครของ เอส บี ยู ล่าสุดนี่แหละครับนักวิเคราะห์ทางทหารสังเกตเห็นนะครับว่าดูเหมือนว่ามันเป็นการทำลายเครื่องบิน เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในสงครามช่วงเวลาของการโจมตีนี่แหละครับมันอยู่ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆโดยที่ไม่มีรายละเอียดในปฏิบัติการดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมครับตามรายงานเชื่อว่าภาพดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับการโจมตีสนามบินคิโลฟนะครับคิโลฟสกี้นะครับในไครเมียเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนก็อ้างว่าโจมตีเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด เอ็ม ไอ ยี่สิบหก และ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด รวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์แต่ภาพในคลิปวิดีโอเนี่ยครับมันอาจจะสั้นๆมองสังเกตยากสักหน่อยแต่สุดท้ายมันก็สังเกตเห็นนะครับว่า เอ็ม ไอ ยี่สิบหก นี่แหละครับมันถูกทำลายขณะที่ภาพถ่ายดาวเทียมมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนี่แหละครับมันมีลำหนึ่งสูญหายที่ฐานทัพส่วนวิดีโอที่เพิ่งปรากฏนั้นมันก็ยืนยันด้วยภาพตรงกันว่ามันเป็น เอ็ม ไอ ยี่สิบหก ถูกโจมตีสำเร็จสำหรับ เอ็ม ไอ ยี่สิบหก นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ขนส่งขนาดใหญ่ที่สุดและมีความสามารถมากที่สุดของรัสเซียมันใช้สำหรับภารกิจการขนส่งสินค้าอุปกรณ์บุคลากรสามารถยกน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ ตันท่านผู้ชมครับ ทั้งภายในหรือว่าผ่านสลิงภายนอกและถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวางในด้านโลจิสติกการขนส่งรวมถึงการอพยพขณะที่มูลค่าของ เอ็ม ไอ ยี่สิบหก ปัจจุบันนี่แหละครับมันกลับเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นเนื่องจากว่ามันไม่สามารถผลิตต่อเนื่องได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเก้า สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะครับรัสเซียไม่มีการผลิต เอ็ม ไอ ยี่สิบหก ใหม่เลยโครงการนี้ยังยงคงติดอยู่ในวัฏจักรที่เรียกว่าการปรับปรุงให้ทันสมัยที่ถูกบังคับซึ่งเกิดขึ้นจากการที่มอสโกเนี่ยครับต้องพึ่งพาเครื่องยนต์ ดี หนึ่งสามหก ที่สร้างโดยยูเครนท่านผู้ชมครับเมื่อไปทำสงครามกับยูเครนยูเครนก็เลยไม่ส่งเครื่องยนต์ให้มันก็เลยทำให้โครงการนี้นะครับอยู่ในช่วงของการปรับปรุงให้ทันสมัยนั่นก็คือมันไม่มีเครื่องยนต์ที่จะใช้งานนั่นเองและนั่นมันก็เลยทำให้การทำสงครามของปูตินนี่แหละครับต้องพบเจอกับอุปสรรคมากขึ้นเรื่อยๆยากมากขึ้น การการจะบรรลุเป้าหมายตามภารกิจที่เขาตั้งใจไว้นั้นมันจึงต้องพึ่งพาทรัมป์ครับท่านผู้ชมมันต้องพึ่งพาเท่านั้นพึ่งพาทรัมป์เท่านั้นมันจึงจะบรรลุเป้าหมายปฏิบัติการพิเศษทางทหารของเขาเนี่ยแหละครับจึงจะบรรลุเป้าหมายประสบผลสำเร็จได้และทรัมป์ก็ส่งสัญญาณนะครับผลักดันเต็มที่นะครับก่อนที่เขานะครับอาจจะหมดอำนาจลงในอีกสามปีข้างหน้าซึ่งทรัมป์คงไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามเพราะฉะนั้นการที่ปูตินจะบรรลุภารกิจตามที่ความต้องการของเขาได้เนี่ยครับมันเลยต้องอาศัยของทรัมป์และต้องเกิดในสมัยของทรัมป์สมัยนี้เท่านั้นท่านผู้ชม รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ